ถ้าพูดถึงชื่อของลักษณ์อภิชาติ แฟนหนังไทยที่ดูหนังไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็คงจะจำชื่อของเขาได้ ลักษณ์อภิชาติถือว่าเป็นตำนานของดารานักบู๊ ผู้ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับการแสดงบทบู๊ ลักษณ์อภิชาตินั้นเข้าวงการแสดงด้วยการเป็นดาราหนังทีวีนะครับ สมัยนั้นเรียกว่าเป็น จอแก้ว ส่วนถ้าเป็นหนังที่ฉายในโรงใหญ่ก็จะเรียกว่าจอเงิน ชื่อของลักษณ์อภิชาติในจอแก้วนั้นจะปนอยู่กับชื่อคนอีกสามคนนะครับ ก็คือ ดาม โดม คม ลักษณ์ ซึ่งก็หมายถึงดามดัสกร โดมสิงห์โมลี คมอัคเดช แล้วก็ลักษณ์อภิชาติ ทั้งสี่ท่านนี้เป็นดาราจอแก้วในหนังเรื่อง ปิง วัง ยม น่าน จากนั้นคมอัคเดชก็พาลักษณ์อภิชาติไปหาครูชาลีอินทรวิจิตร ซึ่งตอนนั้นเริ่มสร้างหนัง สามสิบห้า มม ลักษณ์อภิชาติหรือว่าเปียกแซ่เฮง จึงได้เริ่มแสดงหนัง สามสิบห้า มม เรื่องแรกกับครูชาลีอินทรวิจิตร ในเรื่องสื่อกามเทพ ซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีหนังที่ลักษณ์อภิชาติแสดงออกฉายอีกสองเรื่องก็คือ นางฟ้าชาตรี แล้วก็สวนสน ส่วนในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีอยู่เรื่องเดียวครับ ก็คือเรื่อง ขอบฟ้าเขาเขียว ส่วนที่เห็นอยู่นี่เรื่องประทีปอธิษฐานปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง ก็คือ ใครจะร้องไห้เพื่อฉัน คมเขียว ทองประกายแสด ชื่อของลักษณ์อภิชาติเริ่มติดปากคนดูนะครับ เกี่ยวกับบทบาทคิวบูที่ลักษณ์อภิชาติแสดงในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างเรื่องคมเขียวของคุณวิสันสันติสุชานะครับ แล้วก็เรื่องประทีปอธิษฐาน ซึ่งให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ แม้จะเป็นฉากสั้นๆ แต่ก็เห็นลีลาคิวบูของคุณลักษณ์อภิชาติ แต่ที่ทุกคนจดจำก็คือฉากคิวบูในเรื่องชุมแพ ที่ต่อสู้กันบนหลังคารถบัสกับคุณดามดัสกร ซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ยิ่งเพิ่มชื่อเสียงนะครับ เพิ่มผลงานหนังคิวบูให้กับคุณลักษณ์อภิชาติอีกต่อมา ส่วนเรื่องที่เห็นอยู่นี้ก็มาจากเรื่องนางงูเห่า ลักษณ์อภิชาติมีผลงานเกี่ยวกับด้านการแสดงทั้งบทคิวบูนะครับ บทตลกก็ใช่ย่อยนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้ฝึกสอนคิวบูให้กับดารารุ่นน้องๆอีกนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะให้ดูลักษณ์อภิชาตินั้น เราจะให้ดูใน บทบาทการแสดงหนังเรื่องแรกนะครับ จากเรื่องสื่อกามเทพที่ออกฉายในปี สอ องพันห้าร้อยสิบสี่ โดยเป็นกากฟิล์มสั้นๆนะครับที่พวกเราได้มาจากพี่เล็กไวท็อปอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ พระเอกเอกก็จะเป็นสมบัติเมธานีกับเพชรราชาวราชนะครับส่วนลักษณ์อภิชาตินั้นเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ ซึ่งจะจับคู่กับคุณ ช้องมาศภูมิรา เป็นหนังสามสิบห้ามม.ภาคเสียงไว้ในฟิล์มนะครับนี่ครับคุณลักษณ์อภิชาตินะครับแต่ว่าเปิดเสียงไม่ได้ครับเนื่องจากว่า ฟิล์มที่เราได้มานี่เป็นฟิล์มสิบหกมม scope นะครับซึ่งเป็นการพิมพ์ย่อมาจากฟิล์มสามสิบห้ามม.แล้วก็ ผ่านการฉายมาอย่างหนักนะครับท่านดูที่เส้นฝนนะครับเยอะนะครับ ก็เลยทำให้เส้นเสียงนั้นเสียหายครับเปิดเสียงมาก็จะ เสียงดังซ่าๆนะครับฟังแทบไม่ได้ยินนะครับว่า เขาพูดอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยให้ดูเป็นภาพตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพแรกๆที่ก้าวเข้าสู่วงการจอเงินของคุณลักษณ์อภิชาตินะครับ จากปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับที่หนังเรื่องสื่อกามเทพเรื่องนี้ออกฉายนะครับ คุณลักษณ์อภิชาติก็มีผลงานภาพยนตร์แสดงติดต่อกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็ เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสมัยนั้นนะครับ หนังบู๊หรือว่า หนังไม่บู๊นะครับ ก็มักจะปรากฏชื่อของคุณลักษณ์อภิชาติร่วมแสดงอยู่ด้วยนะครับ ถ้าจะนำรายชื่อหนังที่คุณลักษณ์อภิชาติแสดงไว้มาอ่านให้ฟังนะครับ ก็คงต้องอ่านกันยาวนะครับอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หนังที่คุณลักษณ์อภิชาติแสดงไว้แล้วทุกคนจำได้ก็อย่างเช่นเรื่อง ปล้นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เป็นผลงานของคุณคมอัคเดชนะครับ หนังเรื่องไอ้เหล็กไหลนะครับผลงานของคุณวิสันสันติสุชานะครับ หนังเรื่องในอำเภอใจเพชรนะครับผลงานของคุณพรไพโรจน์นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องพยองนะครับของคุณชาลีอินทรวิจิตรนะครับ แล้วก็มีหนังผีด้วยนะครับผีสาวฮิทีเรียนะครับมีคันผี มีหนังชีวิตด้วยโซ่เกียรติยศอย่างนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าลักษณ์อภิชาตินั้น จะแสดงไปอยู่แทบทุกเรื่องนะครับในยุคนั้นนะครับสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเรื่อยมานะครับ ฉากนี้จะเห็นคุณคมอัคเดชนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับส่วนซ้ายมือจะเป็นคุณธัญญาธัญลักษณ์นะครับ สมบัติเมธานีก็อยู่ตรงกลางนะครับคุณสถิตทิพย์เข้ามาเมื่อสักครู่นะครับและนี่ก็คุณช็อกมาศนะครับ เดี๋ยวคุณลักษณ์อภิชาติจะออกอีกฉากนี้ฉากเดียวนะครับแล้วก็ในฟิล์มม้วนนี้นะครับที่เราได้มาประมาณสิบนาทีนะครับก็จะหมดฉากที่ คุณลักษณ์อภิชาติแสดงนะครับ ก็เรียกว่าโชคดีนะครับแล้วก็ดูกันเป็นตำนานนะครับว่านี่คือหนังเรื่องแรก ที่เป็นหนังจอเงินนะครับสามสิบห้ามม.ที่คุณลักษณ์อภิชาตินะครับ ได้แสดงไว้นะครับแล้วก็ยังโชคดีนะครับที่พวกเราตามไปพบกากฟิล์มหนังสั้นๆนะครับ ฟิล์มก็มีสภาพเสียหายนะครับจริงๆมีรอยลอกด้วยนะครับนี่ผมตัดรอยลอกออกไปให้หมดนะครับก็เหลือภาพนะครับแต่ว่าเส้นเสียงนั้นเสียหายนะครับ ก็เลยเปิดฟังเสียงไม่ได้ คุณลักษณ์อภิชาตินั้นแสดงหนังนะครับแล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ก็แสดงเรื่องทองประกายแสดนะครับแล้วก็ได้พบกับนางเอกของเรื่องนะครับก็คือคุณ วันธนาบุญบันเทิงแล้วต่อมาทั้งคู่นะครับก็แต่งงานเป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันจน คุณลักษณ์นั้นตายจากไปนะครับ